สวัสดีก่อนลูก
สวัสดี
สวัสดีครับ อยู่กับผมทิดโบ๋Sunday วันนี้ ผมจะมา พาทุกท่านชิมพริกโหดๆนี่ เบสสวัสดีกล้อง
ใส่เท้า
อืมหนูชื่ออะไร
จีบี
อืม พ่อทรงโบกับลูกทรง
บี
อือหือมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ ดูเลยระดับความเผ็ดขนาดนี้ มันจะทำให้แสบดากไหม แสบดากไหมบี
ไม่แสบ
เออบีบอกไม่แสบ <laughs> นี่
ต้นนี้ก่อน
หนูกินไม่ได้มันเผ็ด
ให้ร้องหนูกินข้าว
อืม หนูกินข้าว อืมให้หนูกินอะไรอยู่
ใช่ หนูกินไปแช็ค
อืมมันกินไม่ได้อืม
ทานข้าวตัวที่
ให้แสบ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ
กด
ฝากด้วย
ครับผมยับเขาเจ๊บอกเลยครับ
อืมอืม
ผมประตูเป่าปี
อ่าฮะ
โอ้
วันนี้บีทำอะไร
โห อืมก็แล้วสแก
บีดื้อไหม
ไม่ตื้อ
แล้วใครดื้อ
มาตื้อ
อ้าวบีไม่ดื้อเลยเหรอ
หนูพอดื้อ
อ้าวลุงพองก็ดื้อเหรอ
อะไร
อืม ปู
หนูดื้อ
ปูเรือนดื้อเปล่า
ตัวตื้อค่ะ
อืม อืมมาลูกมาเด้อ บอกว่าไม่ดื้ออยู่เมื่อกี้ไปหาเตะนู่นเตะนี่แล้ว ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดครับแต่ผมว่าชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว ธรรมดาพื้นๆ อืมความเผ็ดเริ่มมาแล้ว บีมาเนี่ย บีมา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 ลาก่อนเร็ว บีมาลาคนดูก่อนเร็ว บี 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 เบบี อันนี้เป็นตำส้มใส่หอยเชอรี่นะครับ โอเคครับเริ่มเผ็ดแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ กับช่องน้อยๆช่องนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ เริ่มเผ็ดแล้วไปแล้ว